สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง NaenandGracechannel นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่น crazy Fok วันที่สองนะฮะ ผมจะทำคลิปแบบนี้เจ็ดเจ็ดวันเต็มๆนะฮะหนึ่งหนึ่งวันต่อหนึ่งอาณาจักรเหมือนเดิมนะฮะอ่าโอเค โอเค โอเคโอเคฮะพวกเรามาหมุนกันเถอะ นี่อันนี้คือกิจกิจกรรมใหม่นะฮะมากดสุ่มกันได้นะฮะแต่ว่ามันต้องเติมนะฮะถ้าถ้าจะสุ่มรอบต่อไปนะฮะแต่ว่าผมสุ่มอ้อแต่ว่าผมอยากกดสุ่มครั้งหนึ่งอะ แล้วว่าแล้วไออันที่มันมันเป็นบอลลูนมันคืออะไรอ๋อมันคือเงินครับทุกคน เนี่ยผมอยากได้ไอตัวเนี้ย มันคือนั้นอันอะไรทุกคน มันคือตัวอะไรอะทุกคนลองทายนะว่าไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรไอตัวที่มันเป็นคล้ายกับกันนอกนะทุกคน โอ้มีมีโคมลอยมาด้วย เยี่ยโคมลอยสิมันเป็นบอลลูนทุกคน โอเค โอเค เงินเยอะพอยังเนี่ย เงินยังไม่โอเคโอเคป่ะไปโจมตีฐานอื่นเถอะโจมตรงนี้แหละ แต่ผมทำทำแบบคูณห้านะครับแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนมีเลเวลเลเวลนะครับ ถ้าทุกคนมีเน่เน่ทุกคนตอนนี้นะฮะ ไม่มีใครสามารถโจมตีผมได้อะทุกคนดูดูโล่ของผมบนนั้นสิทุกคนแล้วมันไม่ได้มีแล้วทุกคนอย่าคิดว่ามีแค่สามโล่นะฮะ สามโล่บวกอีกบวกอีกห้าบวกอีก สิบนะฮะเพราะว่าผมสุ่มได้ซ้ำแต่ผมยังไม่ได้อัดเข้าใจนะฮะ มันก็ได้เป็นอย่างนั้นอะ แต่มันไม่ได้บักนะฮะ นี่แค่หนึ่งนาทีแรกนะฮะ โอเค โอเคตอนนี้ผมได้เอ่มน้ำมันสกัดสกัดเย็นมาแล้วทุกคน โอเคปรับเป็นคูณห้าก่อนนะ นี่แบบปรับเป็น วินห้าวินคูณห้าอะไรสักอย่างนะทุกคน โอเค ขโมยตรงนี้ขโมยตรงนี้ แต่แต่ที่ผมไปดู spoil มานะทุกคนก็ก็คือเจ้าไอตัวนั้นอะไอตัวที่ผมจะฟักอยู่อะมันจะไปขโมยไอจุดที่มันไม่ ไอจุดที่พวกจิ้งจิ้งจอกมันมันไม่ได้ไปเอากันอะ เหมือนมันจะเป็นตัวเพิ่มเลเวลด้วยนะทุกคนอ่ะโอเคไม่มี โอเค หมุนหมุนต่อไป หมุนอีก หมุนต่อไป วันนี้จะไม่หยุดแน่ทุกคนวันนี้ไม่หยุดแน่นอน ถ้าถ้ามีแต่การหมุนแบบนี้นะ แล้วทุกคนดูข้างล่างนะครับ ไม่อยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทุกคนจะสงสัยนะครับทำไมไออันที่มันขึ้นหลอดห้าห้าสิบทำไมมันทำไมมันไม่ลดนะฮะทุกคนซูมเข้าเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะไออันที่มันอยู่ ใต้หลอดเลือดนะทุกคน ตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วก็ลดเหลือสี่ร้อยสี่สิบหกแต่ว่าผมหมุนไปเรื่อยๆจนจน นับไม่ได้นะฮะผมหมุนไปเรื่อยๆ แต่ผมจะไม่เอาเสียงเกมมาเข้านะฮะ เพราะว่ามีคนใช้ใช้เสียงเกมเยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมจะติดไกด์เดี๋ยวผมจะติดลิขสิทธิ์นะฮะเพราะว่ามีคนใช้เสียงเกมแล้วนะฮะ ยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆได้เอ่อเอาเสียงเกมอันนี้ไปใช้แล้วนะฮะ โอเค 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 อืม พรุ่งนี้มีอะไรให้ทำกันไหมฮะทุกคน คอมเมนต์ ใต้คลิปไว้ด้วยโอ้โอ้มีอะไรให้ทำกันบ้าง อืม โอเค อืม แล้วก็ขุดต่อไปไม่ใช่สิแล้วก็หมุนหมุนต่อไปหมุน แล้วก็ได้เงินหมุนอีก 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 ยังได้น้ำมันอยู่อีกเนอะเดี๋ยวเราหก เอ็ม ก็คือหก ก็คือหกล้านนั่นนะฮะทุกคนมาอัปเกรดเถอะผมว่ายังไงตังก็หมดก่อนอะเชื่อเลยนะทุกคนยังไงตังก็หมดก่อน ตังค์ทั้งหมดโอเคโอ้ โหเย่ อัปเกรดปราสาทต่อไปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปปราสาทที่ที่ที่สี่เลยมันบอกว่าปราสาทที่สี่จะเอิ่มให้เจ้านอนมาใช่ไหม ให้เจ้านอนที่น่ารักไม่ใช่ไหมนอนนอนนอน น้องที่น่ารัก มันจะให้ไปฟักใช่ไหมทุกคน เอา ต้องต้องมาเสียเวลาเปิดกล่องก่อนเนาะ โอเค เอา น้องน้องกำลังจะเกิดนะทุกคนไปฟักน้องกันเถอะ นี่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 โอเคฮะและสำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดหนึ่งพัน subscriber ไปกัน